ซีรีส์คำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของบ้านหรือคอนโดนะครับซีรีส์นี้จะเอาตัวอย่างนะครับมาคำนวณให้ดูนะเพื่อฝึกวิธีการคำนวณนะครับที่ถูกต้องจากสูตรนะครับวิธีการคำนวณแล้วก็วิธีการหาด้วยว่าเรานะครับราคาประเมินบ้านของเราประมาณเท่าไหร่และจะคำนวณอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเหมาะกับนายหน้านะครับที่ สนใจนะครับในด้านการคำนวณตัวอย่างนี้นะครับเป็นบ้านราคา 1.5 ล้านบาทถือครองมา 5 ปีเสียค่าโอนเท่าไหร่เดี๋ยวไปคำนวณกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างที่สมมุติขึ้นมานะครับเพราะนั้นไอตัวเลข ข้อมูลนะครับตัวอย่างราคาบ้านพื้นที่หรือจำนวนการซื้อมาเนี่ยนะครับ เป็นตัวอย่างที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับแต่ เราเวลาเอาคำนวณเนี่ยนะครับเราไปคำนวณกับสูตรจริงนะครับ จากวิธีการคำนวณจริงที่เขาคำนวณกันนะครับซึ่งได้เท่าไหร่นั้น ทุกท่านสามารถไปลองคำนวณเองได้นะครับจากตัวอย่างโฉนดบ้านของคุณเองหรือคอนโดมิเนียมของคุณเองนะครับตัวอย่างนี้นะบ้าน 1,500,000 บาทพื้นที่ 82 ตารางวานะครับซื้อมา 5 ปีค่าใช้จ่ายในการโอนเท่าไหร่ไปคำนวณกันครับ ค่าจ่ายในวันโอนนะครับมีอะไรบ้างต้องรู้กันก่อน 1. ค่าธรรมเนียมการโอนร้อยละ 2 คิดจากราคาประเมิน 2. ค่าอากรแสตมป์ 0.5 ครอบครองมา 5 ปีนะครับมีชื่อในทะเบียนบ้านครบ 1 ปีก็จะเสีย 0.5 แต่ถ้าใครนะครับครอบครองมานะครับไม่ถึง 5 ปีหรือ นะครับมีชื่อทะเบียนบ้านไม่ครบ 1 ปีนะครับ คุณก็จะต้องเสียเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% จากราคาประเมินหรือราคาขายขึ้นอยู่กับราคาไหนสูงสุดนั่นเองนะครับ ถามว่า ถ้าครอบครองมา 5 ปีแล้วนะแต่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับมันเสียกี่เปอร์เซ็นต์นะบอกเลยว่าเสีย 0.5% นะคืออย่างใดอย่างหนึ่งอะเลือกมาสักอย่างคุณ เข้า ข้อไหนนะครับคุณก็เสียแค่ 0.5 แค่นั้นเองแต่ถ้าไม่เข้าข้อไหนเลยคุณเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 3. ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นบันไดราคาประเมินหักค่าใช้จ่ายได้ 50% นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูกัน สิ่งที่ต้องรู้นะครับว่าเราจะไปคำนวณเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่จะต้องรู้คือ 1 ราคาขายนะครับ 2 ราคาประเมินต่อตารางวานะครับหรือต่อตารางเมตรนะครับหรือราคาประเมินโดยรวม 3 นะครับจำนวนกี่ตารางวากี่ตารางเมตรนะครับกรณีเป็นห้องชุด 4 จำนวนปีที่ถือครองพวกนี้มันมี ส่วนหมดเลยมันต้องรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับจะได้ประเมินได้นะ วิธีการเข้าไปนะครับ เว็บประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยตามลิงก์นี้นะครับเข้าไปปุ๊บนะไปใส่ข้อมูลโฉนดที่ดินนะครับหรือเลข กรรมสิทธิ์นะครับห้องชุดนะใส่เข้าไปเลยเราจะได้รู้ว่าราคาประเมินนะครับจากเว็บไซต์เนี่ย มันราคาเท่าไหร่นะไม่ใช่ว่านึกคิดเองนะครับอันนี้ไม่ได้นะเพราะนั้นต้องไปดูอ้างอิงจากข้อมูลจริงนะครับ พอเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาครบถ้วนแล้วเราได้ราคาขายแล้วนะครับว่าจะขายเท่าไหร่เราได้ราคาประเมินแล้วนะครับอันนี้ราคาประเมิน 1,200,000 บาท เราได้ตารางวาแล้วนะครับ82ตารางวาเราได้จำนวนปีที่เขาถือครองอยู่นะครับ5ปีแล้วข้อมูลครบถ้วนนะครับไปคำนวณกัน อันดับแรกนะครับคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับ1ค่าธรรมเนียมการโอนร้อยละ2คิดจากราคาประเมินเพราะนั้นราคาประเมิน 1,200,000 นะครับร้อยละ2ก็ 24,000 บาท 2 ค่าอากรแสตมป์ 0.5% เนื่องจากถือครองมาแค่5ปีนะครับอากรแสตมป์นะครับ ราคาขายหรือราคาประเมินนะครับอันไหนสูงกว่ายึดราคานั้น ก็อันนี้ราคาขายสูงกว่าใช่ไหม นะครับก็ 1,500,000 นะครับ 1,500,000 เดี๋ยว ผมแก้เป็นราคาขายนะครับ 1,500,000 คูณ 0.5 เท่ากับ 7,500 บาทนะครับ 3นะครับมาดูวิธีการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นบันไดราคาประเมินนะครับ ในตารางนี้นะครับมาดูตารางแรกก่อนตารางแรกเนี่ยจะเป็นการหักค่าใช้จ่ายตามปีที่ถือครอง นะครับถ้า เพิ่งถือครองมาแค่ปีหนึ่งจะหักค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับ 92% ถือครอง2ปีหัก 84 ซื้อครอง3ปีหัก 77% ถือครอง4ปีหัก 71 ถือครอง5ปีหัก 65 ถือครอง6ปีหัก 60% ถือครอง7ปีหัก 55% ถือครองนานหน่อย8ปีขึ้นไปหัก 50% นี่คือตามจำนวนปีที่ถือครอง ส่วนตารางที่2จะเป็นอัตราภาษีนะเดี๋ยวเรามาหัก ตามจำนวนปีที่ถือครองก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเอา ไปคำนวณภาษีนะครับเงินได้อันนี้เป็นภาษีเงินได้ นะครับพึงประเมิน ซึ่งคำนวณกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับจากราคาพึงประเมินว่าประเมินเท่าไหร่นะดูข้อมูลไว้โอเค มาดูกันมาคำนวณกันอันนี้จริงจังแล้วนะครับข้อมูลค่อนข้างเยอะ ราคาประเมิน 1,200,000 บาทนะครับ หักค่าใช้จ่าย 65% เพราะว่ามันเข้าล็อก5ปีนี่5ปี 65% นะครับ ก็ 1,200,000 คูณ 65% เท่ากับ 780,000 บาทนะครับ คราวนี้หารปีที่ถือครอง เราถือครอง5ปีนะครับ 780,000 บาทหาร5เท่ากับ 156,000 บาทเป็นรายได้พึงประเมิน คราวนี้เรามาคำนวณอัตราภาษีนะครับ รายได้พึงประเมินตามอัตราภาษีนะครับละ156,000เนี่ยมันจะอยู่ในเรท 5% เท่ากับจำนวนภาษี 7,500 บาท 7,800 บาทนะครับ คราวนี้มันมีขั้นนี้อีกคือคูณจำนวนปีที่ถือครอง 7,800 คูณ 5 เท่ากับ 39,000 บาทที่จะต้องเสียภาษีนะครับ สรุปต้องเสียภาษีเฉพาะไอ้ภาษี เงินได้นะ 39,000 บาทนะ คราวนี้เมื่อข้อมูลทุกอย่างนะครับ3อย่างเนี่ย ครบแล้วนะข้อมูล3อย่างครบแล้วคือค่าธรรมเนียมการโอนค่าอากรแสตมป์ค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นบันได ครบแล้วเราก็มาสรุปรวมค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้ค่าธรรมเนียมการโอน 24,000 ค่าอากรแสตมป์ 7,500 บาทค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 39,000 บาทนะครับรวมทั้งหมดที่จะต้องจ่ายนะครับ 70,500 บาทนะครับจ่ายให้กับตัวกรมที่ดิน ตัวเท่านี้ นะเพราะนั้น พวกนี้เป็นการคำนวณพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องรู้เอาไว้ว่ามันคำนวณอย่างไรแต่แน่นอนแหละในค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะลดหย่อนแล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่ โปรโมชั่นช่วงนั้นคือบางทีเนี่ยนะครับทางภาครัฐเนี่ย มีการ กระตุ้นด้านอสังหาก็จะลดค่าธรรมเนียมการโอนนะครับก็เดี๋ยวไปดูณ วันจริงอีกทีเพราะนั้นเวลาเรา เอาเนี่ยเรารู้หลักการก่อนว่ามันคำนวณกันอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับแล้วเรานำไปปรับใช้นะพอรู้หลักการแล้วเราจะเอาไป คีย์ข้อมูลลงไปได้นะครับถ้าเกิดเราไม่รู้หลักการว่ามันประเมินยังไงมันอะไรแบบไหน เราก็จะ งงนะพอรู้หลักการเนี่ยต่อให้บางอันเนี่ยมัน มีช่วงโปรนะครับช่วงที่เขาลดค่าธรรมเนียมเพื่อกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เขาก็จะลด ค่าธรรมเนียมลงจาก 0.5 เป็น 0.1 อะไรก็ว่าไปนะค่าธรรมเนียมการโอนแบบเนี้ย คุณก็แค่เอาตัวเลขมาใส่แค่นั้นแหละแค่รู้หลักการมันก็เพียงพอนะ เพราะนั้น เดี๋ยวคลิปซีรีส์นี้นะครับก็จะเอาตัวอย่างมานะครับมาคำนวณ ให้ดูบ่อยๆนะครับเพื่อความเข้าใจนะคือมันต้องมีตัวอย่างอะ ซึ่งผมคงไม่ได้มีโฉนดจริงเยอะแยะหรอกแต่แน่นอนล่ะผมอาศัยหลักการจากโฉนด แรกแล้วก็ลองคำนวณดูจากที่ไปโอนนะ เพราะว่าในทาวน์เฮาส์เนี่ยผมมีทำทาวน์เฮาส์ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับใน คลิปก่อนหน้านี้เป็น ทาวน์เฮาส์ราคา 950,000 เนี่ยนะครับอันนั้นไปโอนจริง พอไปโอนจริงเนี่ยเรารู้ราคาประเมินนะครับของจริงที่ จากในนั้นแล้วเรา สูตรหรือข้อมูลทั้งหมดที่เอามาคำนวณเนี่ย เราลองมาคำนวณแล้วนะครับมาใช้ ตัวเลขจริงนะครับแล้วก็คำนวณดูปรากฏว่ามันตรงกับ ไอ้ที่เราไปเสียค่าโอนเพราะนั้นมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วไง ว่ามันตรงไอ้สูตรการคำนวณต่างๆฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้กับ การโอนนะครับ ทุกประเภทได้นะหลักการ ไม่แตกต่างกันนะเดี๋ยวก็ซีรีส์นี้คงจะ ผลิตออกมาบ่อยๆนะครับเพื่อให้คนเนี่ย ได้เรียกว่ารู้วิธีการโอนที่วิธีการคำนวณที่ถูกต้องคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนที่ถูกต้องจะได้เตรียมเอาไว้นะเป็นหลักเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ